ทุกคนครับ วันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย ทางเพจ Army Military Force เขาก็ได้มีการโพสต์คลิปความยาวประมาณ 33 วินาที ซึ่งเป็นคลิปในตอนที่ไปรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง ที่มีลักษณะคล้ายกับประติมากรรมทางศาสนาของชาวฮินดูครับ พร้อมกับเขียนข้อความไว้ว่า ทหารช่างดำเนินการเข้ารื้อถอนรูปปั้นเทพเจ้าฮินดู ซึ่งทหารกัมพูชาได้สร้างไว้บนดินแดนประเทศไทยโดยการปฏิบัติการครั้งนี้มีขึ้นทันทีหลังจากที่กองทัพไทยสามารถบุกเข้าไปยึดพื้นที่คืน และสถาปนาความมั่นคงได้สำเร็จ เพื่อเป็นการทำลายสัญลักษณ์ที่ชาวกัมพูชาใช้ในการอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ของไทยอย่างผิดกฎหมาย ทั้งนี้การรื้อถอนรูปปั้นเทพเจ้าฮินดูเป็นการมุ่งทำลายสัญลักษณ์ไม่ใช่การรุกราน ไม่ใช่เพื่อการลบหลู่ศาสนา แต่เป็นการทำลายสัญลักษณ์ทางการเมือง เนื่องจากฝ่ายกัมพูชามักจะใช้วิธีการสร้างรูปเคารพหรือว่าวัด เพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์ในการอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนของไทยอย่างผิดกฎหมายครับ ซึ่งก็คือการสร้างทับที่เพื่อให้ดูเหมือนอยู่มานาน ดังนั้นเป้าหมายของกองทัพก็เพื่อลบล้างหลักฐานเท็จ และคืนสภาพพื้นที่ให้เป็นของประเทศไทยอย่างสมบูรณ์ 100% นั่นเองครับ ซึ่งหลังโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ถูกทางกัมพูชานำไปปั่นต่ออย่างใหญ่โตครับ โดยให้ IO กัมพูชาจำนวนมากทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมาทันที รวมไปถึงการนำข่าวนี้ไปฟ้องชาวอินเดีย ซึ่งมีผู้นับถือศาสนาฮินดูเป็นจำนวนมากด้วยครับ โดยบอกว่าการได้เห็นรูปเคารพเทพเจ้าในศาสนาฮินดูบนแผ่นดินกัมพูชาถูกทำลายโดยทหารไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่สร้างความเจ็บปวดเป็นอย่างยิ่ง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องข้อพิพาทพรมแดนเท่านั้น แต่มันคือการล่วงละเมิดต่อความกลมกลืนทางศาสนาและอธิปไตยทางวัฒนธรรมของกัมพูชา ถึงเราจะยืนหยัดต่อสันติภาพ แต่เราก็ยืนหยัดต่อประวัติศาสตร์ของเราด้วย อะไรประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ได้ผลนะครับ ล่าสุดมีสำนักข่าวภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า DD India News ออกมารายงานข่าวเรื่องนี้ครับ ซึ่งวันนี้ผมจะนำข่าวนี้มาแปลให้ฟังอย่างย่อๆ รวมไปถึงคอมเมนต์ของคนอินเดียด้วยนะครับ ว่าเขาจะว่ายังไงกันบ้าง โดยผู้ประกาศข่าวของ DD India News บอกว่า ก่อนอื่นผมมีข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ในไทยกัมพูชามาอัปเดตให้ฟังครับ มีเจ้าหน้าที่กัมพูชารายหนึ่งกล่าวหาประเทศไทยว่าได้ทำลายเทวรูปฮินดูในพื้นที่ชายแดนที่มีข้อพิพาทหลังจากที่มีการประทะกันทางทหารระหว่างประเทศเพื่อนบ้านมานานกว่า 2 สัปดาห์ โดยโฆษกรัฐบาลกัมพูชากล่าวว่าการรื้อถอนเทวรูปพระวิษณุซึ่งสร้างขึ้นในปี 2014 ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนไทยลึกเข้าไปในกัมพูชาประมาณ 100 เมตร กัมพูชาได้กล่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่ากองกำลังไทยได้สร้างความเสียหายต่อซากวิหารตามแนวชายแดนระหว่างการปะทะกันเป็นจำนวนมาก ในขณะที่ทางกองทัพไทยก็เปิดเผยว่ากัมพูชาได้วางกำลังทหารไว้ที่โบราณสถานเก่าแก่อายุนับศตวรรษเหล่านี้โดยใช้เป็นบังเกอร์ป้องกันการโจมตีครับ ในขณะเดียวกัน อินเดียก็ได้แสดงท่าทีต่อรายงานข่าวเรื่องการทำลายรูปเคารพเทพเจ้าในศาสนาฮินดู ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังดำเนินอยู่ เพื่อตอบข้อซักถามของสื่อมวลชนเกี่ยวกับเรื่องนี้ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของอินเดียได้ให้สัมภาษณ์ว่า เราได้เห็นรายงานเกี่ยวกับการทำลายรูปเคารพเทพเจ้าในศาสนาฮินดู ที่สร้างขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ และตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังดำเนินอยู่ เทพเจ้าของฮินดูและพุทธศาสนา เป็นที่เคารพสักการะและบูชาอย่างสูงจากผู้คนทั่วภูมิภาค ในฐานะส่วนหนึ่งของมรดกทางอารยธรรมที่เรามีร่วมกัน แม้ว่าจะมีการอ้างสิทธิ์ในดินแดน แต่การกระทำที่ลบหลู่เช่นนี้ทำร้ายความรู้สึกของผู้ศรัทธาทั่วโลกและไม่ควรเกิดขึ้น เราขอเรียกร้องอีกครั้งให้ทั้งสองฝ่ายหันกลับมาใช้วิธีการเจรจาและการทูต เพื่อฟื้นฟูสันติภาพและหลีกเลี่ยงการสูญเสียชีวิต รวมไปถึงความเสียหายต่อทรัพย์สินและมรดกเพิ่มเติม และนี่คือข่าวจาก DD India News ครับ ในขณะที่ทางกองทัพไทยของเราก็มีแถลงข่าวออกมานะครับว่าการดำเนินการดังกล่าวไม่ได้มีเจตนาเกี่ยวข้องกับศาสนาความเชื่อ หรือว่าการดูหมิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ แต่เป็นการดำเนินการด้านการบริหารจัดการพื้นที่และความมั่นคง ภายหลังจากฝ่ายไทยสามารถกลับเข้าไปควบคุมพื้นที่ ซึ่งอยู่ในเขตที่ประเทศไทยยืนยันสิทธิอธิปไตยสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวเป็นโครงสร้างที่ถูกติดตั้งภายหลัง และไม่ได้เป็นศาสนสถานที่ได้รับการขึ้นทะเบียนอย่างเป็นทางการ การดำเนินการมีวัตถุประสงค์เพื่อยืนยันการควบคุมพื้นที่ ลดความเสี่ยงของความเข้าใจคลาดเคลื่อน และป้องกันไม่ให้เกิดการใช้สัญลักษณ์ที่อาจนำไปสู่ความตึงเครียดเพิ่มเติม ประเทศไทยให้ความเคารพต่อทุกศาสนาและทุกความเชื่ออย่างเท่าเทียม รวมถึงศาสนาฮินดูซึ่งมีความผูกพันทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ร่วมกับประเทศในภูมิภาคมาอย่างยาวนาน พร้อมทั้งตระหนักถึงความรู้สึกของประชาชนและผู้นับถือศาสนาทั่วโลก และขอแสดงความเสียใจหากเหตุการณ์ดังกล่าวก่อให้เกิดความไม่สบายใจอันเนื่องมาจากความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน และนี่คือข่าวที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับทีนี้เรามาดูคอมเมนต์กันบ้างนะครับ ว่าคนที่อ่านข่าวนี้เขาจะว่ายังไงกันบ้าง โดยคอมเมนต์ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ก็จะมีทั้งของคนไทย คนอินเดีย แล้วก็ของคนเขมรด้วยนะครับ ซึ่งคอมเมนต์แรกบอกว่า รูปปั้นนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานี ใกล้กับบ่อนคาสิโน ซึ่งตามหลักศาสนาฮินดูถือว่าเป็นสิ่งอัปมงคลอย่างยิ่งนอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่าชาวกัมพูชาใช้พื้นที่เทวาลัยหรืออาคารทางศาสนา เป็นที่ซ่อนอาวุธหรือเป็นบังเกอร์ทางทหารอีกด้วย คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่ารูปปั้นดังกล่าวไม่ใช่โบราณสถาน แต่เป็นรูปปั้นที่สร้างขึ้นใหม่และเป็นสัญลักษณ์ของหน่วยทหารกัมพูชา โดยตั้งอยู่ในดินแดนของไทย ไม่มีประเทศใดในโลกยอมให้มีการตั้งสัญลักษณ์ทางการทหารของฝ่ายตรงข้ามอยู่ในอาณาเขตของประเทศตนเองหรอก คอมเมนต์ต่อมานะครับ จากการตรวจสอบผ่าน Google Map พบว่าตำแหน่งของรูปปั้นอยู่ห่างจากเส้นพรมแดนประมาณ 400 เมตร ซึ่งอยู่ฝั่งกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอบคุณชาวอินเดียที่หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมา หากประชาคมนานาชาติมองข้ามการกระทำลักษณะนี้ จะเป็นสัญญาณที่น่ากังวลว่าประเทศที่มีอำนาจสามารถกระทำการใดๆ ต่อประเทศที่อ่อนแอกว่าได้โดยไม่ต้องรับผิดชอบ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไม่จำเป็นต้องทำให้เรื่องนี้ดูรุนแรงเกินจริง การรื้อถอนรูปเคารพเทพเจ้าในศาสนาฮินดูครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาแต่อย่างใด แต่เป็นการกระทำเชิงสัญลักษณ์และเชิงบริหาร เพื่อยืนยันอธิปไตยเหนือดินแดนของไทยเท่านั้น หลังจากที่กัมพูชาลุกล้ำพื้นที่มาเป็นเวลานาน หากปล่อยให้รูปปั้นยังคงอยู่ก็อาจจะใช้เป็นสัญลักษณ์ในการอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนต่อไป ประเทศไทยมีรูปเคารพเทพเจ้าในศาสนาฮินดูอยู่หลายแสนองค์ มากกว่าประเทศใดๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และได้รับความเคารพอย่างลึกซึ้งจากคนไทยและผู้ศรัทธาทั่วโลก ข้อเท็จจริงนี้ชี้ชัดว่าประเด็นดังกล่าวไม่ใช่เรื่องของการไม่เคารพศาสนา แต่เป็นเรื่องของการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของชาติ คอมเมนต์ต่อมานะครับ หากคุณอยากเห็นรูปเคารพในศาสนาฮินดูและพุทธศาสนาที่ถูกทำลายนับพันองค์ ขอให้ไปดูที่กัมพูชา ไม่ใช่แค่เพียงแค่รูปเดียวที่คุณเห็น คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเด็นนี้ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับข้อพิพาททางการเมืองมากกว่า หากเปรียบเทียบกัน สมมุติว่าประเทศเพื่อนบ้านตั้งรูปเคารพทางศาสนาฮินดู ภายในอาณาเขตของอินเดีย และโครงสร้างเหล่านั้นถูกนำไปใช้ในกิจกรรมที่ผิดกฎหมายหรือขัดต่อจริยธรรม การกระทำเช่นนั้นย่อมถูกท้าทายตามกฎหมายของอินเดีย คำถามที่สำคัญก็คือ รัฐใดรัฐหนึ่งสามารถอ้างเกียรติยศหรือสถานะเชิงสัญลักษณ์ของบุคคลหรือรูปเคารพทางศาสนา เพื่อใช้เป็นข้ออ้างหรือเกราะป้องกันการกระทำความผิดภายในประเทศหรือกฎหมายระหว่างประเทศได้หรือไม่ คอมเมนต์ต่อมานะครับ กัมพูชาใช้รูปเคารพเป็นสัญลักษณ์ทางทหาร และยังมีการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างที่ลุกแนวชายแดนของไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ ในฐานะประชาชนกัมพูชา เราเคารพและให้คุณค่าต่อทุกศาสนา โดยเฉพาะศาสนาฮินดู ซึ่งสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนในกัมพูชา ที่มีวัดโบราณจำนวนมากถูกสร้างขึ้นเพื่อบูชาตามศาสนาฮินดู กัมพูชาไม่ใช่ประเทศที่ไร้ศาสนา คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ผู้รุกรานชาวไทยได้ทำลายวัดโบราณ เทวสถานฮินดู รูปเคารพเทพเจ้าในศาสนาฮินดู เจดีย์ โรงเรียน สะพาน ตลาด อาคารพาณิชย์ และบ้านเรือน โดยไม่แสดงความเคารพต่อศาสนาใดๆทั้งสิ้น คอมเมนต์ต่อมานะครับ บอกว่าหากมีใครมาสร้างสิ่งปลูกสร้างในบ้านของคุณ ทั้งๆที่ไม่ใช่ของของเขาและอยู่ในพื้นที่ของคุณ คุณจะทำยังไง คนเขมรแอบมาสร้างสิ่งต่างๆในพื้นที่ที่ไม่ใช่ของตนก็เท่ากับเป็นโจรนั่นแหละแล้วคุณยังอยากร่วมรับผิดชอบกับความผิดแบบนี้อีกเหรอตอบฉันมาสิ และคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับกัมพูชาเรียกร้องให้มีการสังเกตการณ์และการประณามจากนานาชาติต่อการกระทำล่าสุดของไทยซึ่งรวมถึงการทำลายรูปเคารพพระวิษณุอันศักดิ์สิทธิ์บนดินแดนอธิปไตยของกัมพูชาการกระทำดังกล่าวถือเป็นการละเมิดบูรณภาพแห่งแผ่นดินอย่างชัดเจนเราขอเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศรับรู้ว่าการทำลายรูปเคารพพระวิษณุภายในพรมแดนของกัมพูชาโดยกองกำลังของไทยเป็นการกระทำเชิงลุกลานโดยเจตนาและเป็นการลุกลานประเทศของเรา และนี่คือคอมเมนต์บางส่วนที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีคอมเมนต์ประมาณ 3,000 กว่าคอมเมนต์แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างรวดเร็วครับโดยคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของชาวกัมพูชาที่เข้าไปใส่ร้ายเข้าไปโจมตีไทยแล้วก็เรียกร้องให้ชาวอินเดียออกมาประณามไทยครับในขณะที่คอมเมนต์ของชาวไทยยังมีอยู่น้อยมากนะครับใครที่อยากเข้าไปร่วมคอมเมนต์สามารถตามลิงก์ที่ผมแนบไว้ได้เลยและถ้าไม่ถนัดภาษาอังกฤษก็สามารถเขียนเป็นภาษาไทยแล้วใช้ ChatGPT หรือว่า Google Translate ช่วยได้นะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยวันนี้ลากันไปแล้วสวัสดีครับ